ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนนะคะ คืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ วันนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงเนาะอาจจะไม่ได้ยาวนะคะเนื่องจากเวลามีจำกัดเนาะ เขาฝากมาบอกคุณว่านะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เขาอยากเรียนรู้คุณ คุณเป็นคนที่มีค่านะคะ และเขารู้สึกว่าคุณน่ะเหมาะสมที่จะได้รับในสิ่งดีๆนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีเหมือนอุปสรรคนะคะ มาขัดขวางมาขวางกั้น หรือบางคนบล็อกกันไปนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่ติดเรื่องงานเนี่ยความสัมพันธ์มันคงจะง่ายกว่านี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่า เป็นคนคุยเก่า เป็นสิ่งเก่าๆที่มีต่อกันก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ หรือเป็นเพื่อนกันเนาะ เขารู้สึกว่าอยากมาหาคุณมากๆนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เขาอยากจะบอกคุณว่าฉันน่ะอยากติดต่อสื่อสารกับเธอมากๆเลยนะ อยากพูดคุยกับเธอ อยากให้เธอรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกถึงความดี ความมีคุณค่าของเธออะ เธอเป็นคนทำงานเก่งนะ ซึ่งเธอเป็นคนลุยๆอะ ฉันชอบในสิ่งที่เธอเป็น และการที่เธอเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มันทำให้ฉันตกหลุมรัก แม้เราจะมีความแตกต่างกันเรื่องของอายุหรือเรื่องวัย หรือฉันรู้สึกว่าเธอมีอะไรที่มันดูแบบว่า มีความรับผิดชอบสูงมากกว่าฉัน มีความคิดที่โตกว่าฉัน แต่ฉันอะไม่นึกถึงความแตกต่างนั้นเลยนะ ถ้าพูดได้สื่อสารได้ ฉันคงสื่อสารกับเธอแล้ว ตอนนี้ฉันอยากมาหาเธอมากๆ มีอะไรมากมายที่ฉันอยากพูดคุยกับเธอ และฉันก็หวังว่าเธออยากจะเจอฉันเช่นกัน ฉันน่ะอยากจะสร้างความรักหรืออยากจะทำให้เธอเห็นถึงความรู้สึกดีๆที่ฉันน่ะเริ่มมีให้เธอ ซึ่งมันเริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ เราก็อยากมีโมเมนต์พาเธอไปเที่ยว เราได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันน่ะ เพราะฉะนั้นฉันอยากจะบอกเธอว่าอดทนหน่อยนะ ฉันน่ะอาจจะเคยทำให้เธอเสียใจ หรือความรักครั้งนี้อาจจะไม่ง่าย มันอาจจะมีเรื่องทำให้เรารู้สึกแย่ หรือเธอรู้สึกแย่ หรือฉันแบบเธอรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เริ่มอะไรสักที แต่ว่าฉันน่ะไม่ใช่ว่าไม่อยากเริ่มนะ แต่ฉันรอโอกาสรอความเป็นอิสระจากภาระต่างๆที่ฉันจะต้องทำอ่ะ ฉันขอเก็บเงินอีกสักระยะหนึ่งนะ ฉันขอมุ่งมั่นทำงานอีกสักระยะหนึ่ง แล้วถ้าฉันเคลียร์ทุกอย่างได้อ่ะ ฉันจะเปิดโอกาสหรือจะเปิดใจให้กับความรักความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มที่ อย่าคิดมากเลยนะ ฉันเองก็รอการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน และก็รอที่จะมีความสุขร่วมกันกับเธอด้วย สิ่งที่ฉันทำได้ก็คงอยากให้เธอใช้ชีวิตของเธอที่มีความสุขที่มีคุณค่าไป แล้วถึงเวลาฉันจะเข้าหาเธอเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณก่อนนอนนะคะ คนของคุณคนนี้นะคะ อาจจะเกิดวันที่3นะคะ หรือวันศุกร์ก็ได้นะคะ เกิดราศีมีนนะคะ เกิดธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เกิดธาตุดินพฤษภกันมังกร เกิดวันที่4นะคะ เกิดวันที่8นะคะ หรือเกิดเดือนสิงหา เกิดวันที่7นะคะ หรือเกิดเดือนกรกฎานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ หรืออาจจะเกิดเดือนตุลาก็ได้ เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ มีอักษรตัว E ตัว Q นะคะ ตัว A ตัว C ตัว E นะคะ ตัว I นะคะ ตัว G นะคะ ตัว H ตัว T นะคะ ตัว E นะคะ แล้วก็มีตัว F นะคะ มีตัว O มีตัว R มีตัว P นะคะ มีตัว A มีตัว V นะคะ มีตัว S นะคะ มีตัว N นะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย